เขาบอกว่าบัตรขายหมดเร็วแค่โอ้ชั่วโมงชั่วโมงนิดๆทีเนี้ยก็เลยขออนุญาตเติมตเติมอีกสักสามพันใบตอนนั้นผมขายแปดแปดไอหมื่นแปดพันใบเสร็จนั้นก็เลยขอเติมอีก5า้าพันใบก็เลยลากยาวไปถึง3ชั่วโมงหมดสถานที่ปีนี้กว้างกว่าที่เดิม4เท่าครับขยายออกออที่ข้างๆกันนะครับขอเช่า ขอเช่าว่าเอยขอทําพื้นที่หน่อยนะเพราะว่าคนเราอยากให้คนที่มาเที่ยวไม่แออัดไปเพราะว่าปีที่แล้วแออัดมากเลยครับพอสเกลมันใหญ่ขึ้นบัตรมันขายเพิ่มมากขึ้นเอาเอาอนะครับประสบการณ์จากปีที่แล้วมาเพิ่มเติมหรือปรับปรุงอะไรยังไงบ้างผมว่าฮ<ช>ุ้ยไร่ไลีน่ามิวสิคเฟสเนี่ยเุ้ยไร่ลีน่าเฟสติวัลเนี่ยเป็นคอนเสิร์ตที่ผู้จัดและผู้มาเที่ยวอ่ะนั่งคุยกันหน้าต่อหน้าเลยคือแก้ตอนนั้นเวลานั้นมันมันเลยมันเลยกลายเป็นเสน่ห์ว่าพี่ครับน้ำไม่ไหลเราต้องรีบไปเลยไปเลยค เขามีที่ร้องเรียนแล้วร้องเรียนกับคนจัดงานเลยคุยกับผมโดยตรงเลยมันก็เลยแก้ไขทันแล้วก็ถามว่าเพอร์เฟกต์ไหมเพียรพอมไหมความความเขาเรียกว่าความเนี้ยมันไม่มีจริงในโลกความแบบสมบูรณ์แบบมันไม่มีแต่ว่าเราก็แก้แก้ไขทันท่องทีมันเลยกลายเป็นเสน่ห์ห้องน้ำแบห้องน้ำห้องน้ำปีนี้ปีที่แล้วร้อยห้องคิดว่าเ,เยอะปีนี้เพิ่มอีก300เป็น400ห้องครับสี่ร้อยห้องแล้วก็เจาะน้ำมาดานเพิ่มอีก6จุดแล้วก็ที่สําคัญคือเราเพิ่มไฟต่อไฟเพราะว่าปีที่แล้วที่มันไม่ทันเพราะว่าผมใช้ไฟเกษตร ทีนี้ก็ต้องแจ้งทางรมไฟฟ้าคือเอาหม้อมาลงครับคือเอาหม้อมาลงเพื่อให้จ่ายไฟได้อย่างเต็มที่เพื่อที่จะแบบว่ามันดูดน้ําได้ทันถ้าดูดน้ําไม่ทันมันยังไงก็ไม่ทันครับน้ามันขึ้นไปแล้วก็หาถังกักเก็บน้าครับแล้วอย่างดีเทลอะครับผีเทนเสิร์อะไรบ้งผมว่านะอยากให้คนที่แบบไปเที่ยวได้เห็นเพราะว่าเคยได้ยินปาเติแกพูดว่าการจัดงานคอนเสิร์ตครั้งหนึ่งเนี่ยแค่ทำเรื่องประทับใจแค่3ชอ็อต แค่นั้นก็ถือว่าเป็นสร้างความประทับใจในทั้งหมดทั้งงานแต่ว่าเราเตรียมไว้เยอะมากทงการต้อนรับการดูแลการเอาใจใส่แฟนๆที่มาอยากให้ไปสัมผัสแล้วก็งานศิลปะปีนี้จัดเต็มมากใช้งบเยอะกว่าปีที่แล้วแบบอีกครึ่งหนึ่งเลยเท่าหนึ่งเลยต้องเตะดูแล,แลเรื่องงานอาร์ตครับแล้วมิงพี่ตงงมมบพี่มีตอนนี้คือด้วยสุขภาพของคนใกล้้ชิดครับตอนนี้พี่มี่ก็เลยขอพักเบรกคอนเส์ตไปก่อนครับแต่ว่า พี่ๆเพื่อนๆน,น,น,น้องๆเราก็ไปกันครบแก๊งไม่ว่าจะเป็นพี่สิงโตน้ำโชคอ่ตาต่างๆนานาแล้วก็มีพี่ๆรุ่นใหญ่ไปเยอะมากครับพี่โอมพี่โอมค็อปเทลก็ไปให้กําลังใจเพราะว่าค็อปเทลปีนี้คือไม่ได้มีคอนเสิร์ตจากการจ้างแล้วจะเป็นคอนเสิร์ตที่พี่ๆเขาไปทัวร์กันเองแล้วก็จะมีคอนเสิร์ตใ,ใหญ่ของค็อปเทลที่ถึงนี้นะครับวันที่30มสิบพฤศจิกโปรโมทลูกพี่เลยขอับพี่โอมคอพมาจัดมาครั้งที่สาใช่ไหมครับคนคาดหวังมันเป็นยังไงอยากจะบอกคนที่เขาแบบว่า คือตามสโลแกนตั้งแต่ครั้งแรกครับความสนุกเรามีให้ความสบายไม่มีเลยให้เตรียมใจให้เตรียมใจไปตั้งแต่ออกจากบ้านเลยครับคือมันการทุ่งนาจริงๆการเดินทางก็คือต้องลงเครื่องจากอ,อุดรลงเครื่องจากสกลนอครเดินทางไปอีกชั่วโมงกว่าร้อยกว่าโลกว่าจะถึงงานแต่พี่พี่เขาก็าไปและส่วนมากะครับคนที่ไปเที่ยวงานไม่ใช่คนในพื้นที่อันดับหนึ่งในการซื้อตัว๋วคือคนในกรุงเทพที่ตั้งใจที่ตั้งใจไปอันดับสองเชียงใหม่สามภูเก็ตสี โคราช5เพชรบูรณ์เพราะว่ามันจะมีสถิติการซื้อตัว๋วแต่ละสถานที่ครับือเหมือนเราทำการบ้านหมดเลยนะหลังบ้านแบบว่าใช่ใช่ครับต้องทําสถิติเพราะว่าทุกวันนี้งานเฟสติวัลปีที่แล้วมีอยู่408งานใช่ครับทั่วประเทศเราเป็นหนึ่งในน,ใน,นั้นเราเป็นหนึ่งในนั้นที่ต้องสู้ว่าเราจะมีข้อดีข้อเสียอะไรที่จะไปสู้กับพี P ่ๆน้องๆเพราะว่าเรามีข้อเสียเยอะมากเพราะว่ามันอยู่ไกลมากห้องนงห้องน้ําอะไรฝุ่นขนาด เราชวนเพื่อนไปเรายังเขินอ่ะผมเพื่อนลำบากกูเพื่อนลำบาก <ผม S 1> ครับผมอะไรอย่างไรอย่างอกว่าคนก็เลยดราม่าเรื่องร้านที่เ,เอามาตอบแบบว่าทำไมร้านมีแต่เพื่อนเราไม่ได้อกอดมีช่วยนครับปีที่แล้วเขาตั้งใจมากเขาคิดว่าคนมันเยอะโอเคคนมันเยอะจริงแต่ว่าร้านที่มาขายอ่ะคือบางทีเราก็ไม่ได้มีเงินเยอะไปซื้ออาหารราคาแพงร้านที่เขามาขายเขาก็อาจจะตั้งราคาแพงหน่อยให้มันเหมาะกับ งานที่เขาตั้งใจมาเขาขายไม่ได้พอขา,ขายไม่ได้เขาก็ใส่ผมยับเลยเหมือนผมไปทําร้ายอะไรเขาผมก็แบบหลอกเขามาอย่างนี้หรอเออเหมือนหลอกเข้ามาเงี้ยซึ่งเราก็รู้สึกว่าเออโอเคงั้นเอางีนี้ดีกว่าเราขอจัดการเองดีกว่าเพื่อที่จะสบายใจเราด้วยเพราะว่าเราอะ,อะเครียดสุดไม่ใช่การบริหารจัดการแฟนเพลงบริหารจัดการหลังเวทีไอ้เพื่อนร่วมอาชีพนี่แหละ,ะมันไปเมาอยู่ข้างหลังเวทีมันเลยไม่มีเวลาได้มาซัพพอร์ตพี่ๆหน้าหน้าเวทีเท่าไหร่ก็เลยตัดสินใจว่าเอองั้นร้านค้า ให้พวกผมขายกันเองดีกว่าเจ็งก็เจ๊งกันเองเขาได้ตังค์ก็ไม่ได้เท่าไหร่หรอก uh. คนมาเที่ยวเขาไม่ได้จะไปกินอะไรขนาดนั้น uh. คือสไตล์ของคนมาเที่ยวงานเฟสคือฉันกินแค่อิ่มแต่ฉันยังต้องสวยต้องหล่อเพราะฉันมาขายของ uh. ใช่ไหมครับจะไปกินอาหารเละเทะหรือว่ากับข้าวที่มันจ,จริงจริงจังจ,งจ,งจงมันมันไม่ได้อย่างเช่นคนเข้าใจผิดว่าไปเที่ยวอีสานทั้งทีต้องกินลาบก้อยจ้ำจุไ uh. ม่เลยร้านลาบก้อยจ้ำจุปีที่แล้วเจ๊งบงเลยครับเนื้อที่ห้อยไว้ก็คือขายไม่ได้คุณลองคิดว่า เพ, abei, พ uten, ี้ยภาษากลางเขาเอิ่อนอย่างผมพูดแต่ว่ามันเหม็นมากมันคือขี้ของวัวครับขี้ออของวัวแล้วเขาจะให้คนที่มาเที่ยวงานเฟสกินเพี้ยเหม็นๆแล้วไปหาเพื่อนไปหาเพื่อนใหม่แล้วมันก็เป็นไปไม่ได้มันเลยกลายเป็นว่าอาหารพวกนี้ขายไม่ได้พอเขาเจ๊งเสร็จปั๊บเขาก็เลยมีฟีดแบ็กกับเราไม่ดีว่าเฮ้ยทำไมไหนบอกว่าอีสานแท้ทําไมอาหารอีสานขายไม่ออกเลยที่ไปที่มาใช่ใช่ขายออกกลายเป็นลูกชิ้นลูกชิ้นย่างครับย่างปลาบึกแห้งอย่างนี้ครับล้วอย่างพอมันเป็นของเราเองเราดูแลง่ายมากขึ้น มีเพเองว่าจะมีร้านอะไรบ้างมีอะไรบ้างที่ญญเราเลือกมาเราเลือกมาก็เป็นอาหารที่กินง่ายครับเราบอกเลยว่าส้มตําตัดออกไปเลยส้มตําคือบ่อกเกิดที่ทําให้ห้องน้ํามันเต็ม <c oughs> คือใครอยากกินส้มตําไปกินงานอื่นงานก้อไวไลาอย่าไปเลยเพราะไอ้ <c oughs> ส้มตำนี่แหละไอ้ตัวทําให้ห้องน้ําผมไม่พอ <c oughs> ก็เลยตัดส้มตําออกอะไรที่กินยากกลับกลายเป็นว่าขายพวกลูกชิ้นไม่ต้องตัวเลือกเยอะจิจิ้ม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 ไม่ต้องเสียเวลารออาหาร กว่าจะทําเสร็จย่งยงยงางๆใส่น้ำจิ้มแยกๆเลือกอาหารที่กินง่ายราคาถูกทุกอย่างห้ามเลยครับในพื้นที่คอนเสิร์ตแต่ก็ต้องบอกแฟนๆทุกคนโอ้ยขอโทษครับช่วยเป็นหูเป็นตาเพราะว่าคุณหมื่นสองสองหมื่นห้าพคน 20, 20, 000, คนะ่ะมันอาจจะดูไม่ครบแต่ทีเนี้ยกติกาของเราคือเรามีกาดท,ที่ไม่ตักเตือนแล้วนะก่อนขายก็บอกแล้วขายก็บอกแล้วปีที่แล้วยังมีแบบว่า ยังมาประกาศช,ช้าหลังจากที่ขายเสร็จเราก็เลยคืนเงินแต่ปีนี้คือถ้าเกิดว่าท่านไปแอบซูบไม่ว่าจะในห้องน้ําหรือแอบมาเข้างานด,ดูดบุหรีทุกอย่างกันชงกันช้าอะไรที่มีควันที่รบกวนชาวบ้านอะ่ะเราจะเชิญออกแล้วก็ตัดสายข้อมือให้ไปให้ไปพักผ่อนแล้วก็ดําเนินคดีมีมมดําเนินคดีครับมีตารวจมาตั้ง,ง,งมีตารวจมาตั้งเลยเพราะว่าเหมือนเรามาสร้างเรามาสร้าง บรรยากาศใหม่กันเถอะครับเมื่อก่อนเราเราถูกปลูกฝังว่าการไปเที่ยวคอนเสิร์ตการดูดบุหรี่ผมเนี่ยโดนฟีดแบ็มาว่าเอา้ามึงทําอาชีพนี้ทําไมรับบุหรี่ไม่ได้ก็นอนอยู่บ้านเอา้าจาเป็นเหรอจําเป็นเหรอคนที่มาทำร้ายคนอื่นนั่นแหละนอนอยู่บ้านนะครับแต่ก็เราต้องเข้าใจเขาเพราะว่าดูดบุหรี่มันไม่ใช่เรื่องผิดแต่คุณควรทําในพื้นที่ส่วนตัวอย่าทาในพื้นที่สาธารณะ,ะครับอยากพิจีว่ามันมีวันไหน ว่าบัตรหมดแล้วคนที่มีบัตรนี่สิบเอ็ดพักระลาคมที่จะถึงนี้นะครับตอนนี้เราจัดเต็มมากแล้วก็ให้เตรียมเรื่องการแต่งตัวด้วยเพราะว่าหนาวสุดขีดมากเห็นว่าจะมีตัวเลขตัวเดียวเลยครับในช่วงหน้าหนาวครับก็ก็ยังไงฝากด้วยนะครับขอบคุณที่ไปเที่ยวบ้านผมทําให้เศร,รษฐกิจบ้านผมทําให้ชาวบ้านบ้านผมอะ่ะเขาได้อยู่ได้กินมีเงินมีเงินลงลงทํานาเงินทําปุย๋ยคือชาวบ้านธรรมดาให้คุณไปนอนในบ้าน โฮมสเตย์ชาวบ,บ้านไม่รู้ว่าโฮมสเตย์คืออะไรแต่เขาได้คืนละ2,500้สองคืนได้เงิน5,000ันชาวบ้านบอกว่าขายข้าวตั้งหลายกระสอบกว่าจะได้เงิน5,000แต่จัดงานมันไม่ได้นอน2คืนนะครับส่วนมากคนจะไปนอน4-5คืนก่อนและหลัง2วันก่อนเดินทางอย่างนี้ครับก็ต้องขอบคุณจริงๆนะครับที่ที่ให้ความสนใจในงานของเราครับ,ไป,บไปครับแอกชารลีไปครับแล้วงเนเป็น,นานนทไทยน,นะผมบอกว่าความเป็นพี่เป็นน้องอะเรารักกันนะ แต่อะไรที่น้องทําที่มันดีน้องก็ต้องสานต่อไปแต่อะไรที่มันไปขัดใจหรือว่าทําอะไรของอื่นเคลียร์ตัวเองเคลียร์ตัวเองทุกคนเกิดมาท,ทุกคนมีเพื่อนมีฝูงแต่ว่าเพื่อนฝูงนั้นควรอยู่ในตําแหน่งที่มันพอดี<ม>ซึ่งก็ให้กาลังใจน้องก็บอกว่าให้น้องไปเคลียร์ตัวเองในเรื่องที่น้องทําเราไม่ยุ่งแต่จะให้เราเกลียดอย่าไปกินข้าวบ้านกูนะอย่าไปร้องเพลงบ้านกูนะมันทําไม่ได้หรอกครับเป็นเพื่อนกันถึงเพื่อนเราจะทําผิดมหารเราก็แค่ได้แต่มอง ให้กฎหมายทํากันไปเราก็ได้มองแต่ไม่ใช่บอกว่าฮัลโหลเห็นไม่ดีเหรอเลิกคบกัน้อาว้มันก็ไม่ได้ถึงขนาดนั้นครับแต่อาจไม่แสดงออกได้ชัดเจนเกินไปครับจริงมีคนแห่มาควลงมาบ้างไหมกัเลิอแข็ง,ง,ง,ขงก็ดีครับเพราะว่าผมถึกทนคุ้มอยู่แล้วครับ<笑><笑>ที่อเนอร์เอาผมมาเนี่ยเพราะว่าผมถึกทนคุ้มจริงๆะะนะครับจริงๆเรื่องราวเหล่านี้ผมมองว่ามันร้อยเปอร์เซ็นต์แหละมีคนรักก็ต้องมีคนเกลียดมีคนที่ไม่ชอบอยู่กับอยู่กับมันให้ได้อยู่กับมันให้เป็นนะครับแค่นั้นเองกับ มมผมว่าเขาโตแล้วให้เขาคิดเองเถอะเต็มที่ก็าแค่วันนี้กินข้าวหรือยังหรือคําถามหลังไม่ก็เป็นไงดีขึ้นยังแล้วก็จะไม่ก้าวไกยเรื่องลึกๆเลยปล่อยเขาเพราะไม่ใช่เรื่องเราเราเราเอาไว้แค่เรื่องความเป็นเพื่อนพี่น้องกันครับต้เ,เป็นวมเขามากไหมพระว่าผมว่า,วาด้วยความเป็นผมอะ เพื่อนผมคนไหนก็ตามเราเป็นห่วงเขาแหละแต่ความเป็นห่วงของเรามันมันไม่สามารถที่จะไปทําให้ใครดีขึ้นได้หรอกอเขาสุดท้ายแล้ว<อ>กรรมใครกรรมมันอะ่ะใครก่อเขาต้องรับไปเองผมก่อผมก็ต้องรับเองใครทําผิดก็รับผิดชอบตัวเองไปแค่นั้นเองครับอย่างคนไม่ชอบเราแต่ชอบเพาะว่าทำไมยังคบอยู่ตรงนี้เอ,อ่อผมว่าชอบใครชอบมันอะ่ะ<อ>ชอบใครชอบมันงูไม่มีคนชอบทุกคนคนเกลียดก็มีแต่คนชอบก็มี เพราะฉะนั้นใครที่ไม่ชอบงูก็อย่ายไปยุ่งกับงูเลยปล่อยงูมันเลือ้อยไปเถอะส่วนใครชอบงูก็อยู่ในพ้นที่ของงูอย่าไปบอกว่าเ,เอ้ยทำไมงูมันไม่ดีมึงยังไปชอบวะ<ๆ>อย่าไปก้าวไก,ก่กันแค่นั้นเองครับแต่ว่าในารที่เราสนิทันเราก็รู้ว่าเขาเป็นคนยังไงในรู้เรารู้ตัวเขาก็รู้ว่าเราเป็นคนยังไงพี่ๆก็รู้ว่าผมเป็นคนยังไง <c oughs> พี่ๆก็รู้ผมรู้ว่าพี่ๆรู้ว่าผมเป็นคนยังไง <c oughs> <ๆ S 1> หน้าสื่อเป็นยังไงหลังสื่อเป็นยังไงหรือใช้ชีวิตยังไงพ,พี่่รู้รู้มันมันโกหกกันไม่ได้หรอคับ <c oughs> แ่จจมนลยย คนละต่างกรรมต่างวาระเรื่องของมึงก็เรื่องของมึงไปแต่บนเวทีมึงต้องสนุกเพราะว่าเขามาเอาสนุกเขาไม่ได้มาสนดราม่าว่าเออดราม่าหน่อยดราม่าหน่อยไห่เขามาเต้นเขามามีความสุขแ้วเขาเตรียมยังไงเขาเตรียมโชว์ไปยังไงเขาก็โทรไปบอกผมว่าเขาอยากจะร้องเพลงอะไรแล้วดนตรีผมก็ซ้อมไว้แต่ผมก็คาดหวังว่าเขาจะแต่งตัวดีๆหน่อยเพราะว่าใส่กางเกงบ็อกเซอร์แล้วก็เสื้อไเสื้อไม่รู้ปเก็บมาจากไหนแล้วก็รองเท้าแตะปีนี้ปีนี้ ไม่สองหมื่นห้าคนนะสองหมื่นห้าพันคนเขาตลิก้เสรมันเหนือการคว,วบคุมของเบิ้ลปฐุมราชอีกครับไอเนี้ยเราหลอกแล้เราก็เลยปล่อยมันเถอะแล้วแต่มันแล้วกันมีมากกว่าเบิ้ลอีกใช่ใช่ครับแค่ว่าปิดจูขึ้นเวทีก็แล้วกันกลักลตวตำรวจจับเอาทำไมเอาควานอาจารย์เหรอควนอาจารย์ญญแต่ถ้าอยากจะทำก็ก็แล้วแต่นะโตโตล้วอารมณ์นั้นอารมณ์นั้นครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากๆครับจ๋าน้องปิงน้องปิงไปน้องปิงจะเป็นคนเขาเก่งภาษาอังกฤษเขาจะไปรับพวก ้นักท่องเที่ยวเพื่อนๆที่เป็นต่างประเทศใช่ครับน่ารัก